เราได้ยินคำว่า Magnificent Seven หรือว่านางฟ้าทั้ง เจ็ด มาสักระยะแหละนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากที่มีการเปิดตัว OpenAI ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เสน่ห์ของนางฟ้าทั้ง เจ็ด จะไม่เหมือนเดิม บางตัวเสน่ห์เพิ่มขึ้น
อืม
บางตัวก็ลดลงนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มมีนิยามใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่เราไม่ได้pinpoint แค่คำใดคำหนึ่งนะคะ อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพทั้งหมดนะคะว่าตอนนี้ในตลาดการลงทุนนั้นเขาเรียกกลุ่มที่ถือว่าโดดเด่นนะคะว่าอะไรบ้าง และมีใครที่ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ แล้วก็ถูกถีบออกจากกลุ่มบ้างนะคะ ย้อนกลับไปจุดตั้งต้นก่อนละกันก็คือ Magnificent Seven หรือว่านางฟ้าทั้ง เจ็ด นะคะ มีหุ้นหลายตัวที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Nvidia Microsoft Apple Alphabet Amazon Meta แล้วก็ Tesla ค่ะ กลุ่มนี้ถูกมองว่าเป็น The Winner หรือว่าเป็นผู้ชนะตัวจริงของยุคปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะคะ หลังจากที่ OpenAI เนี่ยได้เปิดตัว ChatGPT ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าหุ้น เจ็ด ตัวนี้สร้างผลตอบแทนมหาศาลให้กับนักลงทุนค่ะ ซึ่งก็เช่นเดียวกับที่เคยครองตลาดในยุคอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปโลกการลงทุนนั้นถือว่าหมุนรอบกลุ่มนี้ได้ไม่นานนะคะ ก็มีคลื่นลูกใหม่ของ เอ ไอ ที่กำลังเปิดทางให้บริษัทอื่นๆก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ แต่ก็ใช่ว่า Magnificent Seven จะหมดความสำคัญนะคะ เพราะว่านางฟ้าทั้ง เจ็ด นั้นยังคงครองตลาดหลักค่ะ น้ำหนักเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ยังคงเป็นนางฟ้าทั้ง เจ็ด ตัวนี้กำไรเฉลี่ยก็คาดว่าจะโตมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบหก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ กลุ่มการดำเนินงานของผลการดำเนินงาน เจ็ด ตัวนี้ต่างกันชัดเจนนะคะ เราแยกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกคือ Nvidia Microsoft Meta Alphabet นะคะ สี่ ตัวนี้ยังเป็นหุ้นที่อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในโลก เอ ไอ ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ แต่ว่ามี สาม ตัวค่ะที่เริ่มสะดุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Amazon แล้วก็ Tesla คุณผู้ชมดูได้จากสีเลยนะคะ ว่าตัวไหนอยู่ด้านบน ตัวไหนอยู่ tier ล่างนะคะ Apple Amazon Tesla เนี่ยเริ่มสะดุดตามหลัง แล้วก็ทำให้เริ่มมีคนตั้งคำถามนะคะว่าเราจะยังคงเหมารวมกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จาก เอ ไอ ว่าเป็นนางฟ้าทั้ง เจ็ด หรือ Mag เซเว่น ได้อยู่หรือไม่ วันนี้ค่ะ Wall Street เขาก็เลยมีคำชุดใหม่ออกมาหลายคำทีเดียวเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังทีละคำนะคะ เริ่มจาก Fab โฟร์ ก่อน Fab โฟร์ เนี่ยก็จะมี Nvidia Microsoft ค่ะ Meta แล้วก็ Amazon นะคะ เป็น สี่ ตัวที่โดดเด่นที่สุดเขาก็เลยบอกว่างั้นเหลือแค่ Fab โฟร์ ก็พอนะคะ ไม่ต้องไป Magnificent Seven แล้ว แต่บางฝ่ายก็บอกไม่ จริงๆแล้วมันเป็น Big Six นะ ก็คือยังเหลือ หก ตัว แต่ตัด หนึ่ง ตัวนั่นคือ Tesla ออกไป อีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่างั้นเป็น Elite แปดละกัน คือไม่ตัดตัวไหนเลย แต่เอาบางตัวเข้าไปก็คือตัว Broadcom ค่ะ เข้าไปเป็นตัวที่ แปด นะคะ และแม้ว่าจะมีการปรับสูตรอย่างไร แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้สามารถครอบคลุมบริษัทที่ได้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้แท้จริงทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือตัว Broadcom เนี่ยแหละค่ะ ขยับขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดใหญ่อันดับ เจ็ด ของสหรัฐ Oracle เองนะคะ ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นกว่า เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เพราะว่าได้อานิสงส์จากธุรกิจคลาวด์ด้าน เอ ไอ ส่วน Palantir ค่ะ ก็กลายเป็นดาวเด่นของ NASDAQ นะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นขยับขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความต้องการซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่แข็งแกร่ง บริษัทเหล่านี้ก็ถือว่าใหญ่เกินกว่าจะมองข้ามได้ ซึ่งทางด้านของจูรีน ทิมเมอร์ ผู้บริหารจาก Fidelity Investment นะคะ บอกว่าผู้ชนะใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่กลุ่มเดิม และแม้ว่า Magnificent Seven จะยังคงทำผลตอบแทนได้ดีอยู่ แต่ก็จะมีหลายบริษัทที่ไล่หลังตามมานะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะยังสะท้อนถึงการสร้างดัชนีใหม่นะคะ ก็คือเริ่มมีดัชนีที่ชื่อว่า Magnificent สิบ Index นะคะ นั่นแปลว่าทาง ซี บี โอ อี Global Markets เนี่ยเขาเพิ่ม สาม ตัวเข้าไป นั่นคือ Broadcom Palantir และก็ เอ เอ็ม ดี นะคะคำถามก็คือ อ้าว ไหนบอก Oracle ก็แข็งแกร่งทำผลตอบแทนได้โดดเด่น สถิติการเติบโตก็เหนือกว่าหุ้นส่วนใหญ่ใน Magnificent Seven ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว แต่ทำไม Oracle ไม่กลับมาอยู่ใน Mag สิบ Index ของทาง ซี บี โอ อี ด้วยนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรื่องนี้ไม่ได้ชัดเจนมากนักค่ะ แต่มีการประมาณการนะคะว่าน่าจะขึ้นอยู่กับมุมมอง แล้วก็เกณฑ์การตัดสินใจมากกว่าตัวเลขแค่ผลประกอบการเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ หุ้นที่ถูกพูดถึงว่าอาจจะหมดความมหัศจรรย์มากที่สุดในกลุ่ม Mag เซเว่น เดิมก็คือ Apple กับ Tesla นะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น Apple เนี่ยปัญหาคือการเติบโตที่ไม่แรงพอเมื่อเทียบกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่รายอื่น แล้วก็ยังถูกมองว่าตามหลังด้าน เอ ไอ นะคะ แม้ว่าเขาจะออกตัว Apple Intelligence ขึ้นมา ซึ่งตัวย่อก็คือ เอ ไอ นั่นแหละ แต่ก็ดูเหมือนว่าศักยภาพในการที่จะสู้กับคู่แข่งนั้นยังไม่ได้เห็นอย่างมีนัยสำคัญขณะที่ Tesla ค่ะกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าที่เริ่มซบเซาคู่แข่งใหม่ก็เข้ามาแย่งตลาด และนักลงทุนก็ยังคงยึดมั่นในความเชื่อที่ว่า iPhone นั้นจะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเข้าถึง เอ ไอ ของผู้บริโภคหลายร้อยล้านคนและ Tesla เองก็ยังมีความหวังนะคะกับโครงการรถยนต์ไร้คนขับและหุ่นยนต์ที่ใช้ เอ ไอ เป็นหัวใจหลัก แปลว่าเขายังมีแฟนพันธุ์แท้ค่ะ แม้ว่าผลประกอบการจะยังไม่ค่อยโดดเด่น แล้วก็ตัวเทคโนโลยียังตามหลังคู่แข่งอยู่มากก็ตามคลื่น เอ ไอ นี้นะคะขยายผลไปสู่อุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมที่อยู่เบื้องหลังโครงสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยี ตั้งแต่ผู้ผลิตพลังงานสำหรับศูนย์ข้อมูล ไปจนถึงบริษัทอุปกรณ์เครือข่ายนะคะ อย่างทางด้านของ Arista Networks ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำแล้วก็มี Micron นะคะ ซึ่งก็มีอีกหลายบริษัทนะคะที่รวมอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็น Western Digital ซึ่งทำด้านของ Storage เช่นเดียวกับ Seagate ด้วย ส่วนในด้านของ SanDisk นะคะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่หลายคนจับตามองอย่างใกล้ชิด แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูตัวจริงของวงการ เอ ไอ ก็คือคนที่เปิดเรื่องของ Large Language Model ก็ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่า OpenAI นะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายบริษัทค่ะที่ถือว่าเข้ามามีอานิสงส์ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Anthropic หรือว่า SpaceX นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นทั้ง สาม บริษัทนี้เลย นักลงทุนก็เลยยังไม่สามารถมีส่วนร่วมได้โดยตรงนั่นเอง สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือการเดินทางของหุ้น เอ ไอ ค่ะ ไม่น่าจะหยุดที่ Magnificent Seven หรือว่านางฟ้าทั้ง เจ็ด อีกต่อไปนะคะ แล้วก็น่าจะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามพัฒนาการ แล้วก็เฟสของ Development ของ เอ ไอ นะคะ ที่จะถูกขยายไปยังกลุ่มอื่นที่มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเริ่มจากบริษัทที่มีโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก มีเทคโนโลยีเป็นหลักนะคะ แต่ว่าต่อมาก็จะเข้าไปสู่อานิสงส์ของบริษัทที่ให้บริการ แล้วก็มีด้านของซอฟต์แวร์ เอ ไอ ก่อนที่จะยกระดับไปสู่ผู้ที่สามารถนำ เอ ไอ ไปใช้ประโยชน์ได้จริงผ่าน device ต่างๆ คำถามก็คือใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้คงยังตอบไม่ได้ณวันนี้นะคะ เพราะว่านี่อาจจะเป็น early stage มากๆเลยสำหรับอุตสาหกรรม เอ ไอ ที่กำลังจะเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ยังมีความเสี่ยงเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าถ้าผู้นำ เอ ไอ นั้นมีตัวมูลค่าที่สูงเกินจริง หรือว่า over value สำหรับตัวราคาหุ้นเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำให้เกิดขึ้นในงบการเงินหรือว่าตัวเลขทางบัญชี การเติบโตก็อาจจะชะลอตัวนะคะ และอาจจะเกิดการปรับฐานครั้งใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน คำถามก็คือวันนี้เองนะคะ แม้ว่าการหมุนของ Magnificent Seven นั้นจะเริ่มขยับไปสู่กลุ่มอื่นมากขึ้น มีตัวที่ แปด ตัวที่ เก้า ตัวที่ สิบ หรือบางก็บอกว่าเหลือแค่ หก ตัว เหลือแค่ สี่ ตัว แต่คำถามก็คือการหมุนของแต่ละรอบนับจากนี้ไป เราจะเห็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้นในภาคปฏิบัติจริง หรือแม้แต่ในเชิง commercial ได้ต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนก่อนจะวัดว่าใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนะคะ แต่ท้ายสุดเรื่องนี้ก็คงต้องใช้เวลาแต่ก็ไม่น่านานเกินรอละค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นกราฟนะคะ เจ็ด นางฟ้า Index กับอีก สาม บริษัทที่เพิ่มเข้ามาเราเห็นกราฟของ
อืม
Palantir
อืม
นะคะพุ่งโด่งเลยโดดมากเลยนี่เขาเป็นแพลตฟอร์ม
โดดมาก
คือเขาจดทะเบียนใน NASDAQ นะคะเนี่ยค่ะ โดดมากเลยเส้นสีฟ้านะคะ คือจดทะเบียน NASDAQ ด้วย แล้วก็เขาเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้กับตัวของสถาบันทางการเงิน Invest มาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงในแง่ของ performance year to date เหยียบเหยียบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่เฟิร์น
ใช่
มันเป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่งมิติของการลงทุนนะคะ รวมถึงที่พี่เฟิร์นบอกด้วยว่ามันก็ยังมีรอบ cycle นะของการลงทุนในกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ